สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 18 นะคะ มาอัปเดตลายสร้อยข้อมือนะคะ ทั้งหมด 16 ลายที่เข้าใหม่วันนี้เลยลูกค้า เป็นลายที่ลูกค้านะคะออเดอร์ไว้แล้วก็มีมาเพิ่มให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะว่ามีลายไหนกันบ้าง ลายนี้นะคะเป็นลายงานบิดนะคะ จะเป็นบิดขัดเงานะคะ ลูกค้า น้ำหนัก2สลึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเทียบบนข้อมือให้ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าจะชอบมากเพราะว่าเป็นงานเรียบๆแต่ว่า ดูเก๋แล้วก็ใส่ได้ทุกวันนะคะ ต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นงานแพร3แถวนะคะ เป็นแพรน้ำหนัก2สลึงค่ะ เส้นนี้นะคะ ลูกค้าบางคนชอบงานโปร่งนะคะ ก็จะชอบลายนี้เลยนะคะ อันนี้มีลูกค้าออเดอร์ไว้ประมาณ10กว่าชิ้นแล้วนะคะ ลูกค้าตอนนี้เหลือไม่เยอะนะลายนี้ ใครสนใจนะคะ สามารถทักไลน์มาได้เลยนะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นลายดอกไม้นะคะ ตัวดอกไม้จะเป็นพ่นทรายนะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลายเบนค่ะ ลายนี้ลูกค้านะคะ สั่งจองไว้5เส้นนะคะ แต่ว่าเรามีมาทั้งหมดประมาณเกือบ20เส้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักไลน์สอบถามเข้ามาได้นะคะ นี่ค่ะ เวลาอยู่บนข้อมือนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นลายดอกไม้เหมือนกัน แต่ว่าตัวสร้อยนะคะ จะเป็นลายพริกไทยค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นดอกไม้นะคะ เป็นพ่นทรายค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ค่ะ เวลาอยู่บนข้อมือนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ลายนี้เลยค่ะ ลูกค้าชอบมากๆนะคะ ออเดอร์ไว้ประมาณ 20 เส้นนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเหลือจากที่ว่าลูกค้าจองไว้นะคะ ก็จะเหลือประมาณ 10 เส้นนะคะ ลูกค้า ลายนี้ก็จะเป็นลายโซ่นะคะ จะเป็นลายโซ่ขนแมวนะคะ จะเป็นปัดขนแมวทั้งเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เวลาใส่นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นงานโปร่งนะคะ ใส่สวยนะคะ แมทกับทุกชุด แล้วก็ไปได้ทุกงานเลยค่ะลูกค้า ต่อมานะคะก็จะเป็นลายบิดนะคะ บิดขัดเงานะคะ เป็นงานปั๊มนะคะ สวยๆเก๋ๆเลยค่ะลูกค้า นี่ค่ะ เวลาใส่บนข้อมือก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ขนาดกำลังดีเลยค่ะ ค่ะลูกค้าเป็นงานหัวใจงานโปร่ สวยๆค่ะ ลายนี้นะคะมาเพิ่มอีกแล้วนะคะ จากที่รอบก่อนเข้ามาประมาณ 50 เส้นนะคะ ตอนนี้นะคะเข้ามาเพิ่มอีกประมาณ 30 เส้นนะคะ ยอดจองมากกว่า 15 หลัก15 เส้นแล้วนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะ สามารถทักไลน์เข้ามานะคะไลน์แอดที่ขึ้นโชว์บนหน้าจอนะคะ สามารถทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวสร้อยนะคะ ก็จะเป็นลายทาโร่นะคะ ก็จะมีหัวใจ6ดวงนะคะ เวลาใส่นะคะ คือขึ้นมากค่ะลูกค้าใส่ยังไงก็ดูดีนะคะ ใส่ยังไงก็สวยค่ะ นี่เลย ลายนี้นะคะสำหรับสาวๆที่ชอบงานเรียบๆนะคะ แต่ก็ไม่ดูเชยนะคะ ต้องเป็นลายนี้เลยค่ะ ลายหกเสาโก่งนะคะ ขั้นตุ้มค่ะ นี่ค่ะ ลายอยู่บนข้อมือก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าใส่ตัวตุ้มจะอยู่ประมาณนี้นะคะ เก๋ๆสวยๆเลยค่ะลูกค้า นะคะ ลูกค้าจะเป็นลายผ่าหวายค่ะสำหรับ สาวๆที่ไม่ชอบงานตุ้มเยอะตุ้มใหญ่นะคะ ต้องเป็นลายนี้เลยค่ะ งานตันๆนะคะ เป็นลายผ่าหวายขั้นตุ้มค่ะ เป็นตุ้มเล็กๆนะคะ ใส่กำลังน่ารักเลยนะคะ นี่เลย เวลาอยู่บนข้อมือก็จะประมาณนี้นะคะ ขนาดกำลังสวยเลยค่ะลูกค้า ลายดอกไม้นะคะ สวยๆลายนี้มาเพิ่มอีกแล้วนะจ๊ะ รอบนี้มาเพิ่ม 50 เส้นนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถทักไลน์นะคะไลน์แอดที่ขึ้นโชว์บนหน้าจอนี้มาได้เลยนะคะ ลายนี้บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ตอนนี้ยอดจองประมาณเกือบ 20 เส้นแล้วนะคะ หากลูกค้าสนใจทักไลน์มาได้เลยนะคะ ทางร้านมีราคาพิเศษนะคะ ลูกค้ายังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ทักมาสอบถามก่อนได้นะคะ เผื่อวันหนึ่งราคาพิเศษจริงๆนะคะ ราคาโดนใจลูกค้าแล้วค่อยซื้อนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะบนข้อมือนะคะนี่ค่ะ เวลาอยู่บนข้อมือนะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า ใส่สวยมากๆเลยนะคะ ลายต่อมานะคะจะเป็นลายเบนซ์คันตุ้มค่ะ ดีไซน์เก๋ๆสวยๆนะคะ ลูกค้าใส่ได้ทุกวันนะคะ แมทกับทุกชุดนะคะ ต้องลายนี้เลย นี่ค่ะ มานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นลายกระดูกมังกรนะคะ คันตุ้มค่ะ ลูกค้าที่ชอบงานคันตุ้มนะคะ ลายนี้คืออีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะคะ ลูกค้า ใส่สวยค่ะ เรียบๆแต่ดูเก๋นะคะ มาค่ะลูกค้าเป็นลายเกล็ดดาวแล้วก็มีหัวใจนะคะ ลายนี้ก็ขายดีอีกหนึ่งลายนะคะ เป็นลายที่แบบว่าจัดเซตแต่งงานนะคะ กับสร้อยคอโชจี้หัว ใจนะคะได้นะคะ ลายนี้นะคะ ลูกค้านิยมมากๆเลยค่ะ เวลาลูกค้าที่จะแต่งงานนะคะ ลายนี้คือ1ตัวเลือกเลยค่ะ ที่ลูกค้าหยิบไปนะคะ เป็นข้อมือสินสอดนะคะ ลูกค้า เวลาใส่นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ คือน่ารักนะคะ ใส่สวยเก๋ ล้ำสมัยมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นลายประคำนะคะ ประคำขัดเงา มีจิกเพชรนิดๆนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ จะมีจิกเพชรนิดๆนะคะ ลายนี้ก็ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เด็กสาวมัธยม เด็กมหาลัยสาวออฟฟิศนะคะ ใส่ได้ทุก อาชีพเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ทีเด็ด ลายสวยลายเด็ดเส้นนี้นะคะ เป็นลายโซ่นะคะ แล้วก็จะมีพลอยค่ะ ตรงกลางนะคะ ก็จะสลักคำว่าเลิฟตรงเป็นรูปหัวใจนะคะ ลูกค้าคือเก๋มาก น่ารักมากนะคะ ลูกค้าที่ชอบนะคะ งานพลอยนะคะ คือไม่ควรพลาดเส้นนี้เลยนะคะ เส้นนี้มีออเดอร์เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ประมาณ 50 เส้นนะคะ ตอนนี้ขายออกไปแล้วประมาณ 35 เส้นนะคะ เหลืออยู่ประมาณ 15 นะคะ ลูกค้า หากสนใจนะคะ สามารถทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ 16 ลาย 16 แบบนะคะ ที่เข้าใหม่วันนี้อัปเดตให้ชมครบทุกลายแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาที่ ไลน์แอดที่ขึ้นโชว์บนหน้าจอนะคะ หรือจะโทรสอบถามได้ที่ 056-227-556 ก็ได้นะคะ ทางร้านนะคะ รับชำระผ่านบัตรเครดิตทุกธนาคารเลยนะคะ หรือจะเปิดออมทองได้นะคะ เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้นนะคะ อยากจะรู้ว่าออมทองยังไงนะคะ หรือว่า เปิดออมยังไงนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ตามเบอร์นะคะ เบอร์โทร 056-227-556 ได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ